สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาบ้านน้องญาญ่าพี่น้องครับ เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายเนาะครับท่านผู้ชม ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้มาหาน้องญาญ่าบ่พี่น้อง ครับเอา ครับเนาะครับพี่น้อง พามาบ้านน้องญาญ่านะครับผม มาฮอดแล้วครับจังเข้าไปฟังไปชมนำกันพูดนะครับ คุณแม่ก็มาฮอดแล้ว <laughs> ครับ
เอาคุณแม่ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาหอดตะโดนสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับนะครับคุณแม่เจ๊แดงดอดอลล่าร์แล้วก็
จ้ะ
สวัสดีครับ
เอา
ค่ะ
เบิ่งแต่แม่
ครับ
หา
เศรษฐีบ้านนอกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเหลียวบ้างนะ
เอามาแต่พี่
เอาก็มาเมื่อกี้นี่หัวตะ
ตาม
โอ้หัวกะมา
คุณแม่มานัดว่าจะมาพร้อมกันกับคุณแม่แหละครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ
หอดก่อน
สวัสดีค่ะน้องยาย่า
หอดก่อนบอกคุณแม่
วัดดีบ่
สวัสดีจ้า
เอาครับ เอาน้องนี่ครับสวัสดีครับคุณยายครับอ่าน้องยายาสวัสดีครับนะครับ
อ่ะสวัสดีจ้า
น้องยายาพี่น้อง
ถามน้องด้วยสิน
กระถามคุณยายนี่แหละแม่นะครับเนาะอืม
ค่ะ
ถามเจ๊แดงก็ได้
<laughs> อ่าถามคุณแม่ก็ได้คุณแม่มาก่อนอ่า
น้องเขียน
เออ
โอ้
บอครับคุณแม่เอาตัวที่น้องเพิ่น
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้เพิ่นเขียนไว้ให้แล้วเด้
อืม เขียนให้แล้วบ่แม่
เขียนแล้วไปเห็น
นั่นเด้นั่นเด้
อืม
ค่ะ
ถามยายบนเลขจังใด
ครับ อ่า
อืม
เลข
จัง
เลขกับแก้ตัวนั้น
บ่
เลขกับแก้มาบอก
อ้าวคุณแม่ กับแก
เลขกับ
อืม
มาบอก
แก้นั่นอันเลข
แม่นเลขกับแก้
อืม
กับแก้ตัวนั้น
เพิ่นว่ากับแก้มาให้โชค
อืม
ค่ะ
เพิ่นนับเอาเลขกับแก้เพิ่นเอามาบอกคุณยายแดงเพิ่น
แก้เด้อค่ะเด้อ
อ่า
ค่ะ
นั่นฮะ
จังไหนแม่เลยกับแกจังไหน
เอาคนมันนับเอาห้องอ่ะนะมันละ
อืม
โอ
ตินะมันละว่ากับแก้
้
อืม
ห้อง
ค่ะ
เอ๊ะเฮ็ดจังซั่น
กับแกกับแกห้องติลูกอืม
อ่านับเอากับแก้เพิ่นละว่าเพิ่นได้เลขกับแก้ห้า
โอ้
อ่าโอ
ห้าหกสี
้
่
ห้าหกสี่
ครั้งแรกได้
<laughs>
ได้
อ่า
ค่ะ
หา
อ่า
อ่าเพิ่นก็นับของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นหาว่า
ครั้งสองได้หก
อืม
เพิ่นได้ ห้าหกสี่เลขกับแก้
เหล็กกับแก่ทานผู้ชม
อัน่ตัวอันเลขอันเพิ่นวงกลมนั่นเลขของปู่
อ
โอื
ม้ เพิ่นว่าปูมาบอก
ปู่มาให้เพิ่น
อืม
ค่ะ
อืม
ตัวนั้นนั่นห้าหกสี่นั่นเลขกับแก้เพิ่น
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วนี้อีหยังนี่ค่ะเก้าสามสี่บ่ค่ะ
อืม
เก้าสามสี่
ค่ะ
แล้วเพิ่นอันเขียนจังใดล่ะก็จักสิให้ว่าจังใดเนาะ
อืม อ่า
ค่ะโอ้เพิ่นเขียนเก้าสามสี่
อื ม ไอ้ห้าหกสี่เลยกับแก่เด้คุณยาย
เลขกับแก่เลขกับแก่เพิ่
ค่ะ
อืม
นนั่นเพิ่นว่าเลขกับแก่เพิ่นจักสิได้มาจังใดแล้วยายก็บ่เข้าใจนำมันเห็น
ครับ
กับแก้ห้องบ่อีหล่า
<laughs> กับแก้ห้องมาลูก
อืมค่ะ
เพิ่นก็ว่าเลขกับแก่ตัวนั้นเลขปู่นั่นเลขแปด
<laughs> อืม
ค่ะ
อ่า
สามสี่นั่น
แปดสามสี่นี่เลขปู
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ก็บ่
เก้า เก้าสามสี่นี่ก็เลขปูบ่อีหล่า
แม่นอยู่บ่อ๋อ
อืม
ค่ะอืม
อืม
ค่ะ
ยกเบิดนี่
นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าน้องก็เขียนให้แล้วเขียนให้คุณแม่แล้วครับให้เจแดงเลยพี่น้องเอามาเบิ่งตัวเลขน้ำกัน นะครับเนาะ นี่ครับ แปดสามสี่ห้าหกสี่ครับคุณยายว่าเป็นเลขกับแก้ นะครับเนาะครับแล้วก็เก้าสามสี่
แปดสามสี่ถ้ามันจะมาโตดนี่นะ
อ่าครับแม่ อืม
มันต้องเป็นสามแปดสี่
ค่ะ
ต้อง
สามสี่แปดเลขเฮ้าเลย
ครับ
ค่ะ
แม่นอยู่แม่
เพิ่น
<laughs> จ้ะ
ปูสิเสี่ยงสนผู้ใดสิมีดวง
อืม
อ่า
อ่า
ค่ะ
ผู้ผู้บ่ซื้อสามสี่คันมันออกมาบ่มีดวง
<laughs> อ่า
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามักแปดสี่สี่แปด
แม่นบ่แม่
โอ้แม่มักแปดสี่
แม่นอันนี้เลขเดือนสกาวถ้าออกมานี่ได้หลาย
ค่ะ
อืม
ห้าหกสี่เนี่ย
หาหกสี่นี่บ่
อันอันนี้ยังคงตัวเก่าอยู่นี่เพราะเพิ่นเขียนให้ตัวเก่านั่นคือสามเก้าสี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
อืม
เขียนสามเก้าสี่ให้
อืม
อันนี้มาใหม่เรียกกับแก้ อันนี้
อืม
อืม
ถ้าปีนเผาก็อันปีนสามแปดแปดสี่นี่คนอันเบิดทั่วประเทศนี่ไว้ถึกยากเพราะว่าคนมาที่แปดห้าแปดสามกันแปดห้าแปดสี่กันหลาย
แม่น แปดห้าแปดสี่แม่นอยู่แม่
ค่ะ
แม่น
ครับ
อันนี้ก็เก้าสามถ้ามาเก้าสามคนเล่นเก้าสามเก้าห้าเก้าหก
เคยมาโตด
ถ้ามาเก้าสามนี่ก็เซ็ตเจ้ามือ
อืม
<laughs> ค่ะ
ไอ้นี่เก้าหยังก็แม่เก้า
เก้าสาม
เก้าสามสี
เก้าสาม่สี่บ่แม่นเลขเจ็ดเด้อครับท่าน
สี่
บ
ผู้ชมครับ
่
เก้าสามสี่
อันตะกี้เพิ่นให้
บัดนี้
อืม
สามสามเก้าสี่
เพิ่นให้สามเก้าสี่
บัดเพิ่นมา
อืม
อืม
เอาเก้าสามสี่
เก้าสามสี่
เลขตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
ปีน
เลขตัวเก้านั่นละ
ปีนเข้ามาสี่ท้ายเบิดเอา
อืม ครับ
ค่ะ
ซื้อแปดสี่หกสี่เก้าสี่
ครับ อืม
อืม
อ่า
อืมแม่นอยู่แม่แปดสี่ก็ได้เพราะว่าเคยมาโตดนะครับ
ปานนั้น
เลขน้องเป็นโต
อาจจะเป็นสามแปดสี่ก็ได้ท่านผู้ชมครับหรือสี่สามแปด
แต่ภาวนาใหญ่ออกแปดสามเก้าสามเพราะว่าแปดหนึ่งแปด
อืม
อ่า
สองแปดสี่แปดห้าแปดหกซื้อไว้เบิด
ซื้อไปหมด
ซื้อไว้หมด
เอาแปดศูนย์เลยแม่
บ่ได้ซื้อแต่แปดสาม
แปดสามไม่ได้ซื้อ
เออ
อ่า
บ่มักบ่แม่แปดสาม
เก้ากับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกซื้อไว้เบิดบ่ซื้อแต่เก้าสามเอาบัดนี้
อ่า อืม ครับ อืมเอา
ว้ายมันหลอดออกกองขาด
<laughs>
บ่มักสามบ่แม่คือบ่
เอา อันน้องยายา
ติดสาม
แม่นเก้าใดก็บ่มา
<laughs> ซื้อว่าหยังนี่ซื้อว่าหยังยายาเนี่ย
ค่ะ
อีหลอด
อีหลอด <laughs> เพิ่นเล่นน้ำหมาเพิ่น
อือ หมาน้อยตัวน้อยๆแล้วเอิ้นไม่หลอด
หมาหน่อย อืม
จ้ะ เอ้า
อืม
อัน
ปิดเทอมแล้วบ่อีหล่ะ
ปิดแล้ว
ปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วเนาะค่ะ
อืม น้องคนปิดเทอมแล้ว
อืม
นะครับเนาะ
ขึ้นมานั่งทั้งพี่คนนั่งทั้งพี่นั่ง
อ่ะคือมัน
ไปนั่ง
อืม
ทั้งอืมอ่านั่นแหละนั่งดี
มาพี่ลูก
กันเลขกับแก่ที่คุณยายหาหกสี่เพิ่นว่า
ๆอ่าห้าหกสี่
กับแก่ห้องตะอีหล่ะบ่อีหล่ะ
อืม อืม
จนว่าได้นอนเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นย่านย่านกับแกะ
โอ
อยาก
้
เมื่อคืนว่านนี่
กับแก่
อืม
เดี๋ยวเล่นเอาไว้เอาคนไม่ไปเล่นมัน
อ่าโอ้
ค่ะ อืม
ครับ
การกับแก่
อืม
นับกับแก่ห้อง
คำจนอยากแจ้ง
ค่ะ
อืม
ห้องดีอีหลีได้เย็น
อืมครับ
อืม
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับน้องกับโค้งสุดท้ายนี่พี่น้องครับเหลือสามหางครับ
เฮ งๆทุกคู่ทุกคนนั่นล่ะ
อ่า ไอ้เลขปูเพิ่นว่าแปดสามสี่นี่บ่ใหญ่
ค่ะ
จ้า
เลขปูน้องเพิ่นว่าแปดสามสี่
นี่เพิ่นเขียนให้ แปดสามสี่
แม่นบ่ลูกเลขปูอืม
อืม
ให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนั่นล่ะให้ถือได้
อ่า
จ้ะ
สู้คนนั่นล่ะ
อืมเนาะยายเนาะอืม
เฮงๆสู้คน
เฮงๆสุคนคุณยายเห็นว่าไว้แล้วเนาะครับเนาะอืม กิเลสกับตัวเก้าพี่น้องครับเก้าสามสี่แต่ก็เออแต่ก่อนน้องให้สามเก้าสี่เนาะครับท่านผู้ชม
อัน
นี่ครับ
อันเช่นแรกเพิ่นให้อัน
อืม
ห้าเจ็ดสี่
แมนห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้า
กับอัน สามหนึ่งแปด
อืม
เพิ่นให้นั่น
ครับ
แต่ว่าก็หลายตัวอยู่ดอกแต่โอ้ยเพิ่นสิเสี่ยงสนเฮาบ่ซั่นดอก
อืม
จ้ะ
อืม
นี่ล่ะมันเกี่ยวของอันคุณแม่แดงนี่ล่ะ
อืม
เลข
ครับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับงวดที่แล้วนี่ครับอ่าสามเจ็ดแปดออกมาแปดเจ็ดสามพี่น้องอันนี้แปดสามสี่บนแน่ <laughs> สี่สามแปดแต่ว่าคุณแม่ว่าให้เป็นสามสี่แปดก็ได้หรือสามแปดสี่กับเจแดงคนว่าเป็นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
สามเจ็ดแปดมันก็บอกแปด
อ่า
เจ็ดสาม
ครับผม
อืม
แคปหน้าจอด้วยพี่น้องครับรอบแรกน้องเพิ่นจะให้ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้านะครับเนาะก็มีสามเก้าสี่สามหนึ่งแปดนะแม่เนาะสามหนึ่งสามรอบแรกอันนี้โค้งสุดท้ายท่านผู้ชมน้องยาย่านะครับเนาะปูมาหาบ่ลูก
จ้าจ้า มื้ออื่นนี่ละมื้ออื่นนี่ละ
ปูมาหาบ่ลูก
ปู่มาบ่บอกพ่อเฒ่า
ปูมาบอกกันบ่
เพิ่นวางใด
อืม
หึ
ปูมันมาถูกบ่ลูก
เพิ่นวางใดเอาเว้าดีๆแหน่
อืม
เว้าแหน่ให้เพิ่นได้ยินความเว้านำจักเที่ยแหน่
ถูกบ่ลูก อ่า
แม่นอยู่ อีหล่าเว้าสู่ฟังแหน่เร็ว
อืม
ไว้นี่เอาปู่ว่าจั่งใดก่อสิให้เลข
อืม เสียให้เลข
อืมสิให้เลข
ให้เลขตัวใดตัวใดตัวนี้บ่
อืม อืมอืมโอ
ตัวนี้โอ้
้
อืม
แปดสามสี่
แปดสามสี่เนาะค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ว่าถามก็บ่บอกมิแต่ว่าปู่ให้แล้วปู่ให้
อืม อืม
โอ้
มีแตะปูให้แล้วติยาเอ้า
แล้วยายถามก็มิแต่ว่าปู่ให้แล้ว
ป้าไปทางไหนแล้วมื้อนี้ป้าไปทางไหน
ป้าก็ไปในบ้าน
ป้าเข้าไปในบ้าน
เพิ่นนั่นขายยางได้เพิ่นสิเอาเงินไปปั่นเฒ่าแก่เขาบ่
อ่า อ่า ครับเนาะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับว่าบ่มาหาน้องยายาบ่ครับมาครับ
อืม อืมเข้ามา
อืมเขามา
มาน้องยายาก็มีของฝากเท่านี้ล่ะ
เออ
ค่ะ
ทุกๆค
<laughs> นะคุณยายเอา
น ก็บ่มีหยังกะ
เอา
จักสิให้ว่าจั่งใดเนาะ
เอฟซี หลายเด้น้องยายานะน้องยายาคุณป้าคุณยายก็หลายเบิ่งหลายคุณป้าคุณยายเบิ่งหลายอืม
อืม ก็ให้ได้โชคสู่คนนั่นล่ะ
อืม ครับ
หลานน้อยก็จักสิให้เว้าจั่งใด
อืม แม่นนะครับอืม
ค่ะเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าเนาะคุณยายเนาะ
เพิ่นก็บ่ปากบ่เว้า
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็มีส่ำนี้ล่ะความเว้าของเพิ่นนั่น
อืม
อืม
ครับนะครับท่านผู้ชมก็รอบแรกนะครับเนาะรอบแรกถ้าท่านท่านไหนเบิ่งคลิปที่แรกเนาะพี่น้องก็จะมีน้องที่เพิ่นเขียนให้มีห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดห้า สามหนึ่งแปดเนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามหนึ่งสามแล้วก็สามเก้าสี่ครับแต่ว่า
ให้หลายตัวรอบนี้
อืมรอบนี้เนาะครับท่านผู้ชม
จังว่าเอามาคือให้หลายแท้ซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
อืมจังไหนปูเพิ่นจะเสี่ยงสนบ่
จัก <laughs> มันโค้งสุดท้ายแล้วบ่ฮึ
<laughs> เนาะอืม
<laughs> ใกล้สิโค้งสุดท้ายแล้วบ่
ค่ะ
อันนี้โค้งสุดท้ายเลยเด้อครับนี่โค้งสุดท้ายเลยคุณยาย
บ่ใกล้โค้งโค้งสุดท้ายโค้งสิหนีจากกันพู้นแหล้ว <laughs> บัดสิบ่ได้
อืม อืม อืม
จ้ะ
นะครับถ้าท่านใดได้ชมรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ
เอาค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะน้องญาญ่าเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดห้าเนาะครับผมสามหนึ่งแปดสามหนึ่งสามสามเก้าสี่ครับท่านผู้ชม
สามตัวนี้เพิ่นว่าปู่มาบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม ห้าหกสี่เป็น
เอาอ่ะ <laughs> ถูกบลุก ถูก
ถูก มันมีคำว่าบ่ถูก
<laughs> น้องยายาว่าถูกท่านผู้ชมปูให้ถูกแล้วนะครับเนาะเอาตัวใดปูปูให้ตัวใดน้องยายา
อ่า
นี่
นั่นน่ะ
แปดสามสี่ครับท่านผู้ชมเลขกับแก่ห้าหกสี่ครับอีกตัวหนึ่งเก้าสามสี่แต่ว่าน้องยายาสี่บอกปูว่าตัวนี้แปดสามสี่พี่น้องอย่าลืมเด้ออาจจะเป็นสี่แปดสาม
อ่า อืม เพิ่นบอกกัน
อืม
นั่นก็บอกตัวนี้เด้อล่ะบอกก็ซี่บอกตัวนี้ล่ะบอก
ครับ รอบแรกจะมีห้าเจ็ดสี่
บอก
ห้าเจ็ดห้า สามหนึ่งสาม สามหนึ่งแปดครับ
พอใจดีเพิ่นนั่นนะพอใจดีเพิ่นก็บอกแปด
แล้วก็สามเก้าสี่อืม อืม
สามสี่นี่ล่ะอืมตัวนี้ล่ะให้
ครับ อืม นะครับ เอา <laughs> นี่ครับ
ก็ความเด็กน้อยเนาะก็จักสิให้ยายว่าจั่งใด
อืม อืมงานใหญ่ๆ ครับผม
ของเด็กน้อย
อืม
ก็เกินไปหลายเว้าไปหลายก็แฮ่งหลายไปหน้าล่ะ
อืม
<chuckles>
อืม เอานะครับท่านผู้ชม ครับ
ตู้ไป
กะน้องกะว่าปู มาบอกแล้วเนาะครับท่านผู้ชม นะครับกะก็จะมีแต่งวดแรกอ่าที่ให้ตองงวดนะครับน้องก็
ชนะ
ให้โค้งสุดท้าย <laughs> นะลูกเอาครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับเนาะแอดมินบาเทาสวัสดีครับอ่าน้อง